ดีๆไปเล่นม้าหมุนนะ โอ้มิติใหม่ของการเล่นสไลเดอร์ความลงมาเลย ว้าว ดีๆยืนมองทำไม <laughs> ดีๆยืนงง สนุกไหม สวัสดีครับ ไปเล่นของเล่นกัน วันนี้เราเดินทางมารับดีๆที่โรงเรียนนะครับ นี่คือเด็กชายดีๆ <laughs> อันนี้ ดีๆจะเล่นของเล่นเหรอ อาเป้ไม้พ่อก่อนไหม อาเป้ไฟแมนไม้พ่อก่อน อาเป้สไปเดอร์แมนไม้พ่อก่อน นะถอดก่อน ไปเล่นเลย ไป เป็นสนามเด็กเล่นของโรงเรียนนะครับ เด็กๆยังไม่มีใครมาเล่นกับดีๆเลยคนอื่นเขายังไม่ เขายังไม่เลิกงาน เลิกกัน ว้าว ว้าว โอ้สไลเดอร์ ดีๆทางขึ้นมันอยู่ทางนู้น ทางขึ้นอยู่ทางนู้น ได้ไหมได้ไหม สไลเดอร์ลงมาเลย1 2 3วิวบุ้ง ที่ไหนอีกที่ไหนอีก นั่นแหละนั่นแหละคือทางขึ้น สไลเดอร์ลงมาเลยนะ ระวังตกนะ เอาละ1 2 3ฟิว ดีดีขี่ม้าไหมเนี่ยดีดี อ๋อดีดีจะขี่ เอาเลย ไป เอาสองมือจับสองมือจับ เนี่ยมือต้องจับตรงนี้แบบนี้โอ้ยเล่นไม่เป็นจบแล้ว ขี่ม้าไหม เนี่ยม้าอยู่เนี่ยขี่ไหมดีดีขี่ม้าไหมดีดี ห้ามมามือแย่จ้าเดี๋ยวมือติดมา นี่ขี่ม้าไหม นี่สีเขียวดีดี เนี่ยอยู่เนี่ยสีเขียว อ๋อดีๆเล่นสไลเดอร์ ดีๆจะเล่นสไลเดอร์ จ้าเอ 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 เอาไงลงได้เปล่าอู้สไลเดอร์เล็กจัง 1 2 3โอ้พี่ๆมากันเต็มเลยดูดิ เขาเรียกกลับแล้ว พี่ๆยังไม่ถึงเวลาเล่นนะมาเล่นนะเขาเรียกกลับไปแล้วครับ1 2 3ยาฮู เอา ดูเพื่อนยังขึ้นไม่ได้เพื่อนยังขึ้นไม่ได้ เพื่อนยังขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นได้ไหม <laughs> เพื่อนขึ้นไม่ได้อะลูก เพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนน่ารักจัง มีตัวอะไรบ้างดีๆมีตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้างนี่สีอะไรนี่สีอะไร นี่สีอะไร สไลด์ลงมาเลย ดีๆลงมา เพื่อนลงมาก่อนแล้ว <laughs> ถึงแล้ว ดีๆไปเล่นม้าหมุนนะ โอ้มิติใหม่การเล่นสไลเดอร์ความลงมาเลย ว้าว ดีๆยืนมองทำไม <laughs> ดีๆยืนงง สนุกไหม ห้ามไปขึ้นกับเพื่อน มาดีๆเรากลับแล้วดีๆเรากลับกันหรือยัง ไปกลับแล้วไป bye bye เพื่อนกัน bye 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 ดีๆ นี่ทางนี้ทางนี้ bye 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 พ่อก่อน ดีๆ bye bye ก่อน ดี ดีดี ดีๆไม่อยากกลับครับ ดีๆ bye bye พ่อก่อน bye bye ว้าวมีเพื่อนมาอีกแล้ว ยูห้ามโหนนะครับระวังตกนะ ดีดี ดี อ้าว คราวนี้ละยาวแน่เลย เพื่อนมาเยอะแยะเลยทีนี้ อ๋อ ระวังชนกันนะดีๆดูเพื่อนด้วยเพื่อนขึ้นไปทางนี้แล้วดีๆลงมา ดีๆดีๆลงมา แน่เพื่อนรอแล้วน่ะ โอเคกลับแล้วพ่อกลับแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย สวัสดีครับ